เอาเหรอครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับก็อยู่ที่ช่อง Numchok game นะ ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ ตอนนี้นะผมก็อยู่ที่แมป Noob train นั่นเองนะ ซึ่งเดี๋ยวขอเบาเสียงก่อน ซึ่งตอนนี้นะเราก็จะมาเล่นแบบ Noob train กันนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเนี่ยเสก noob ออกมา ซึ่งเราสามารถขยายขนาดตัวของเราได้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ walk speed ความเร็วในการเดินนะ เราสามารถเพิ่มได้นะ ดูมันค้าง นี่มาแล้ว แล้วก็จะสามารถเพิ่มได้เลยนะครับ รอสักครู่หนึ่ง อย่างเช่นเราต้องการ100นะครับ มันช้าจังเลย โอเค นี่อันนี้นี่เป็น10นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะช้า โอเค เราลองเติม100ดู มันค้างนะครับ มันก็จะเป็น10เหมือนเดิมแหละ เครื่องท่านผู้ชมอาจจะไม่เป็นก็ได้ เพราะว่ามันช้านะ โอเค เราจะไปดูกันเลยดีกว่าว่าแมปนี้มันมีข้อดีอะไรยังไงนะ ก็คือเราสามารถมีนูบตรงนี้ได้ จะเพิ่มจำนวนนูบได้นะครับ ไปดูกันเลย นี่ค้างอีกแล้ว โอเค อันนี้จะเป็นคนตัวใหญ่ๆนะครับที่อยู่ตรงนี้ จะมีคนตัวใหญ่ๆด้วยนะ เดี๋ยวมันค้างอ่ะ โอ้ยไปหนึ่ง ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับ โอเค จะได้แล้วแหละ มันไม่มา โอเค โอเค เดี๋ยวนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ทำได้แล้วนะครับ หลังจากที่เครื่องมันค้างนะ สังเกตดูด้านหลังก็จะมีนูบอยู่นะครับ ซึ่งผมก็ตั้งค่าเป็นนูบ100ตัวนะครับ จะเห็นเลยแบบนี้ ที่คุณผู้ชมเห็นผมใส่เสื้อเป็นอมออัดนี่ก็คือเสื้อผมหายนะ ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ แล้วก็ดูนะ ผมจะกระโดดดูพร้อมกัน มันก็จะเป็นแบบนี้นะ คือนูบมันก็จะร่วงลงมาเป็นแบบนี้เลย100ตัวทั้งหมด โอเคครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ซึ่งเราก็สามารถเพิ่มขนาดของนูบได้นะ น่าจะอย่างนั้น noob size เนี่ย